สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆ ในเรื่องของการแบ่งข้อมูล ออกเป็นหลายๆ คอลัมน์ตามจำนวนคอลัมน์ที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น รายชื่อที่มีลำดับเลขที่ ผมจะทำการแบ่ง ลำดับเลขที่เป็นอีก คอลัมน์หนึ่ง ชื่อเป็นอีกคอลัมน์หนึ่ง และนามสกุลเป็นอีกคอลัมน์หนึ่ง นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาในเรื่องของการคัดลอก ข้อมูลในแต่ละส่วน ไปวางในคอลัมน์ ที่เราต้องการ นะครับ จะ ทำให้เสียเวลา มีวิธีการทำอย่างไรได้รวดเร็ว เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปดูที่ข้อมูลที่เราต้องการ ที่จะแบ่งเป็นคอลัมน์ จะเห็นว่าลำดับเลขที่กับชื่อนะครับอยู่ติดกัน ตัวนี้เราจะทำการแบ่งไม่ได้นะครับ ให้ทำการ เคาะให้เกิดช่องว่าง ในระหว่างข้อมูลที่เราต้องการจะแบ่ง ในที่นี้ผมจะทำ ทุกข้อเลยนะครับทุกรายชื่อเลย ก็จะเกิดช่องว่างนะครับ ระหว่างข้อมูลก็คือลำดับเลขที่ชื่อแล้วก็นามสกุลเรียบร้อยแล้ว นะครับ ขั้นตอนสำคัญครับ คือการ ลากคลุม เสร็จแล้วไปที่เมนูข้อมูลครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะเป็น Data แล้วไปหารูปภาพตัวนี้ครับ ข้อความเป็นคอลัมน์ คลิกเข้าไปครับ ให้จุดสีดำอยู่ตรงบรรทัดแรก ไปถัดไป ไปคลิกเครื่องหมายถูก คำว่าแท็บ คลิกเครื่องหมายถูกคำว่าช่องว่าง เครื่องหมายถูกตรงมองตัวขั้น เครื่องหมายถูกสามตัวนี้นะครับ เขาก็จะทำการแบ่งให้เรานะ เราลอง คลิกถัดไป ตรงนี้ให้เราไปเลือก ข้อความครับ เสร็จแล้วไปคำว่าเสร็จสิ้น ข้อมูลของเราก็จะโดนแบ่งออกเป็นสามส่วนหรือสามคอลัมน์ ตามที่เราต้องการ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ